MoNNoS Gaming Studio
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม MoNNoS จากช่อง MoNNoS Gaming Studio ในวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Orcs Must Die กันอีกแล้วนะครับผม มา อี พี ที่สอง เริ่มกันที่ด่านที่สี่เนอะ ไปลุยกันเลย ด่านนี้ที่จะเพิ่มมาก็จะเป็นกำไลนะครับผม ที่เป็นใช้ลมเนอะ เหมือนใช้เวทลมได้ มาลองดูกันดีกว่า ด่านนี้มีทางวิ่งก็ทางตรงทางเดียวเนอะ แล้วก็แยกเป็นสองทาง ยากยุ่งยาก ควรจะต้องจัดการให้ได้ตั้งแต่ตรงนี้ ดูของกันดีกว่า นี่นะ เอาไว้ดันศัตรูกลับไป ใช้แทนดาบและไม่ใช้ดาบดีกว่า ของก็มีประมาณนี้ แล้วก็ระเบิด โอเค จะรอดไหม จะรอดหรือเปล่า โอ้โห แอบยากนะเนี่ย ไป ลุยเลย ทางมันกว้างด้วยเนาะ มันต้องมากระจุกรวมกันตรงนี้ให้ได้ นี่นะครับ พอใช้มันก็จะกระเด็นอย่างนี้ ยิงมัน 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 เฮ้ย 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 อ๋อ คลิกขวาเป็นการจับให้ศัตรู เอ่อ อยู่กับที่เนาะ
Okay.
เหมือนจับศัตรูลอย โอ้ใช้มานาเยอะมาก แต่ได้อยู่ น่าจะเอาดาบมาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย สบายแล้ว จบแล้ว ขอลองหน่อยดีกว่า อ่ะ จับแล้วไงต่อ อ๋อ จับปุ๊บ แล้วจับทุ่มใส่คนอื่นได้ นี่นะ เราก็จับมันใช่ไหม แล้วก็ทุ่มใส่ อ้าว ไม่โดน แหมจะยิงเรา ไปกระเด็นไป อย่าเข้ามา โอเค ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ มันจะชอบหนีไปด้านข้างก่อนเนาะ ลองใช้กำไลช่วยดันมันตกไป ตกตัวเดียว ตกไปซะ ตกไป ไป โอ้ย โดนยิงรัวๆเลย โอ้ย โดนยิงรัวๆเลย เฮ้ย มันยิงโดนพวกเดียวกันเองได้ด้วยนะเนี่ย โอเค รู้สึกว่าจะจบสามเวฟแล้วมันจะให้พักทีหนึ่งเนาะ สโลตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงกลาง นี่ละกัน มาลุยกันต่อ ไป อย่าเข้ามา ไป โอ้ย ใช้มานาน้อยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าจับมันอะ ยิ่งเล็งหัวมันอย่างเดียวครับ เพื่อความรวดเร็ว ไม่งั้นมันจะมากองรวมกัน โอ้จะเยอะไปไหนเนี่ย แต่ก็แอบโกงเหมือนกันเนาะ ไอตัวกำไลลมเนี่ย คอมโบกับสโลได้ นี่ แล้วก็ นี่ นี่ แล้วก็สโลตรงนี้นิดนึง เผื่อมันหลุดมา โอ้ย ยิงไม่โดนหัวเลย ชุบหลบหลบ The Matrix Matrix The Matrix โอ้ย โอ้ย กระเด็นไปให้หมด อ้าว เว็บสุดท้ายแล้วนี่นา ปึ้ง ปึ้ง ลงให้หมด ด่านนี้ง่ายกว่าด่านที่แล้วอีก เอ้ย ไม่ได้ลองอันนี้เลย นี่ไงระเบิด มีการแบบ ปล่อยให้มันกระแทกโดนแล้วก็ทำ damage ด้วยนะ ไม่ไม่ บ๊ายบาย ชุบ มานี่ มานี่ บ๊ายบาย เรียบร้อย อ้าว ทำไมได้สี่ดวง มันหลุดเหรอ ก็ไม่ใช่นะ อัพ สโลเพิ่ม เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บกระโหลกใหม่แล้วกันเนาะ ไป ลุยต่อ มาครับก็กลับมาด่านต่อมานะครับ ด่านนี้เราก็จะได้พลธนูมา ไปลุยเลย แล้วก็ได้อัศวินมาตัวหนึ่งเนาะ
Like it when all the enemies bunch up for mass slaughtering.
ดูซิ เป็นยังไงบ้าง ศัตรูมาได้สองทางคือทางนี้ กับทางนี้ สุดท้ายก็คือมาบรรจบกับตรงนี้นี่เอง โอเค ไม่มีอะไรยากมั้ง เพราะฉะนั้นก็สโลเอานี้ก่อนเลย ศัตรูมีตัวใหม่มาด้วยนะครับ ก็คือตัวโคบอลนี้มันจะวิ่งเร็วเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องมีสโล
Okay.
ปึ้งปึ้งปึ้ง แล้วก็เอาพลธนูไปไว้ข้างบน ช่วยยิง ช่วยยิง นี่ ตรงนี้เลย สองตัว ลองดูกัน ประตูนี้มาก่อนเนาะ เดี๋ยววิ่งเร็วมาก
Is there anything worse than dog-sized vermin with a two-week breeding cycle?
แต่ ว่าทีเดียวตาย ไม่อึดแต่น่ารำคาญนะ เพราะว่ามันก็นับเป็นหนึ่งตัวเหมือนกัน เวลาเข้าฐานได้ นี่มีพลซุ่มยิงอยู่ข้างบน ถ้าให้ผมเดาต่อมาประตูนี้ต้องเปิด อ๋อ ยังไม่เปิดแฮะ อาจจะเปิดตอนเวฟหน้า เวฟสาม เวฟสี่ ต้องระวังพลธนูเราโดนยิงตายด้วยนะครับ แต่มันจะรีทุกครั้งที่มีการพักเวฟ พักด่านนั่นเอง โอ้ยหลบได้ เกือบไปแล้ว พอมีกำไลลมก็สบายหน่อย ขายก่อน มาวางตรงนี้ดีกว่า สโล ก็อันนี้วางตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันวางสโลไม่ได้เนอะ เดี๋ยวเผื่อโคบอลมาตรงนี้ อ้าว มันทำลายตรงนี้ด้วย โอ้โคบอลมาน่ารำคาญ ต้องจัดการมันก่อน เรียบร้อยได้พักแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ ตอนจังหวะพักแบบเนี้ย ถ้าเกิดพลธนูเราตายมันก็จะฟื้นเนาะ ตังมีเยอะมาก เอาพลธนูก่อนละกัน ช่วยยิงตรงนี้หน่อย ข้างล่าง ใกล้ๆไปเลย โอ้แต่มันเยอะ เสียตังค์เยอะอยู่เหมือนกันนะ เผลอซื้อไปตั้งเยอะ เป็นไร แล้วก็เอาสโลมาอีกสองอัน แค่นี้แหละ
Okay.
ไป ต้องรีบจัดการให้ตัวธนูก่อนเลย ไม่งั้นเดี๋ยวพลธนูเราตาย ที่เหลือก็สบายแล้ว ใช้แรงงาน เราก็มีหน้าที่คอยผลักมันไม่ให้มันเข้ามา กี่ตัวอะไรตกลงมา เนี่ย ง่ายง่ายด่านอย่างนี้ พยายามอย่าวางให้มันซ้อนทับกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิงติดตัวกัน ทำ damage ไม่ได้ โอเค มาทางนี้ทางเดียวก็สบาย รู้สึกคลิปนี้จะเจอแต่ด่านง่ายๆละ พอมีอุปกรณ์เยอะก็อย่างเงี้ยแหละเนาะ สบายหน่อย ยิงยิงยิง เวฟสุดท้ายของด่านแล้ว น่าจะต้องมาพร้อมกันสองด้านชัวร์เลย เนี่ยเมื่อกี้มันยิงติดหลังเรา โอ้ย ไปไกลๆเลย เฮ้ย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 โหเกือบหลุดไปได้ แต่ก็ยังมีตัวหนุนหลังอยู่อีกตัวหนึ่งเนาะ มีพ่ออัศวินคนเก่งที่ไม่ต้องทำอะไรเลย จบไปอีกด่านแล้ว อันนี้ได้ห้าดาวแน่นอน เนี่ยแล้วเราเข้าไปเก็บหัวกะโหลกอีกทีนึงก็ได้ แปดอัน อ้าว ใช้สิบสี่ ไม่พอ นึกว่าจะอัพได้เลยในคลิปนี้ ไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ